ผมเลยหันไปส่องไฟฉายเพื่อมองหาต้นเสียงดังกล่าว ก็ปรากฏว่าเสียงกบตัวนั้นมันดังอยู่ในบริเวณสวนผลไม้ที่มีรั้วลวดหนามล้อมรอบพื้นที่เอาไว้ ซึ่งสวนแห่งนั้นก็เป็นของลุงคนหนึ่งที่บ้านแกนั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนัก และผมก็เคยได้ยินได้ฟังมาว่าที่สวนตรงนั้นมันมีสิ่งเร้นลับบางอย่างที่คอยปกปักดูแลอยู่ คือเจ้าของสวนแห่งนั้นเขาเป็นคนเล่นของมีวิชาอาคมคุณไสยเรียกทรัพย์ที่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นได้เยอะ และความเชื่อของทางบ้านผมอีกอย่างคือชาวบ้านเขามักจะเอาต้นกล้าข้าวเหนียวดำไปปักไว้ทั้งสี่มุมของทุ่งนาตัวเองเพื่อป้องกันวิชาอาคมของนักเล่นคุณไสยที่ใช้วิชาอาคมดูดเอาทรัพย์สินทางการเกษตรของคนอื่นไปเป็นของตัวเองครับ แต่ถึงแม้จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ผมก็ยังตัดสินใจที่จะเข้าไปในสวนนั้นอยู่ดี ใจหนึ่งก็กลัวอีกใจหนึ่งผมก็อยากได้กบตัวนั้นเพราะเท่าที่ฟังจากเสียงร้องแล้วมันน่าจะตัวใหญ่เอาเรื่องเลยล่ะ